โบวีโบวีโบเวอร์ ตีตีตี ครับนี่โบวี โบวีโบวีโบวา เบียร์เบียร์ขนมเบียร์ ขนมเบียร์เบียร์ ขนมเบียร์เบียร์ อีกร้านกินขนมแบบนี้นะ ขนมนี่ขนมกินขนมเด้อ บอกคุณจะได้ปลา สิใช่ฮะ เนาะขนม กิน มันถือพังเลย <laughs> โอ้ย นี่ขนมขอบคุณคุณแม่วารุณี นะครับ นะมาเจ้าขนมเลย นี่พอผมขนม
ที่หาไปเอง
FC ซื้อมาคนละ2 กล่อง
ขอบคุณหลายๆ
ครับผมขอบคุณหลายๆ FC นะ
โอ้ยมีแต่ของแซ่บ
เซ่ๆเท่านั้น FC นะเซ่ครับ
แต่เกิน
อีโอ้ปลาสวิงหมดสวิงไหน
เออถูก
เดี๋ยว เนี่ยกบเมื่อคืนได้เมื่อคืนกบนะครับผมได้2 ตัว นี่
เจอใจโทรศัพท์สมอง
โอ้ใหญ่ผม
ใจโทรศัพท์
นี่ครับตัวใหญ่
ตะกี้เลย
เริ่มเทิมเลยเนาะนี่ มาครับเมื่อคืนเนี่ยครับ
ขนมมาจากสายยานลูก
ๆนะหามาเติมมา
ขนมมาจากสายจากคุณแม่คุณสา
แม่วารุณี
คุณแม่วารุณีบอก
ที่แกให้ยาอะไรเลย
ยา
แกให้เยอะทุกอย่างเลยแก
ให้รองเท้า
เออนั่นแหละ
ยา ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เออโอเคต้องไหว้หรอก
ไม่ต้องมึงไม่ว่ามึงจะ
เออโอเค
ขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณแม่วารุณีนะที่เมตตาทีมงานพวกเราตลอดนะ FC นะ แกก็สนับสนุนทีมงานเรามาตลอดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปใส่ตุ่มกบก่อนนะครับคุณตาบอกจะกิน หนึ่งกบนะครับหากบอีก2 ตัว3 ตัวก่อนนะครับผม ตาจะกินหนึ่งกบจะจัดให้นะครับรอครับสวัสดีครับ